สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านแล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ 095-467-8770 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูมาช่วงบ่ายๆเย็นๆเลยนะคะ ก็ พบกันช่วงบ่ายช่วงเย็นแทนนะคะ วันนี้นะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ ก็จะเป็นพระนะคะ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะคะ นี่นะ คราบกุความเก่านะคะ เต็มองค์เลยนะคะ พระสวยๆแบบนี้นะคะ พิมพ์หน้าพระลึกชัดนะคะ พี่นะแล้วก็ อย่างที่หนูบอกนะคะ นี่ ซอกองค์พระนะคะ ก็จะมีกุความเก่านะ เต็มองค์เลยนะคะ ทั่วองค์เลย ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นรอยไม่เรียบนะคะ ไม่เรียบนะ เหมือนรอยก้านช่อนะ ใครสนใจรายการไหนนะคะ ก็ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้เตารีดนะคะ ปี05นะนี่ดู ซอกพระองค์พระนะคะ ก็จะเป็นขี้ตะกันนะ ทั่วองค์เลยนะคะ พระเก่าๆสวยๆแบบนี้พิมพ์ลึกๆนะคะ พี่นะตาจมูกปากชัดเจนนะคะ นี่ เนื้อหาสวยงามนะคะ ก็จะเป็นพิมพ์ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นรอยกดพิมพ์นะคะ ไม่เรียบนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็อย่างที่น้องบอกนะคะ ใครสนใจรายการไหนทักทายเข้ามาพูดคุย สอบถามราคากันได้นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเงินแท้นะคะ เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ เหรียญเดิมๆดูง่ายๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะแล้วตรงห่วงนะคะเราก็จะเห็นนะคราบความเก่านะคะนี่ อยู่ตรงห่วงนะคะซอกห่วงนะ เนื้อเงินแท้นะคะ ถัดมาเป็นพระขุนแผนนะคะขุนแผน บ้านกลางนะคะ พระพิมพ์ลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ <coughs> ดูซอกองค์พระนะคะนี่ซอกตรง ช่วงรักแร้นะคะนี่กุความเก่านะ โอ้โห โอ้โห เนื้อสวยงาม <coughs> ขอประทานอภัยนะคะสวยงามมากนะ รายการถัดมาเป็นพระสมเด็จนะคะหนูไม่ทราบที่นะคะ ให้พี่ๆชมนะคะนี่ เช็ดนะคะขออนุญาตเช็ดนะ เพื่อเราจะให้เห็นกรอบแล้วก็ตัวองค์พระข้างในนะคะ ลักษณะคล้ายเป็นเหมือน คล้ายตะกรุดทองนะคะพี่นะ ฝังอยู่ทั่วองค์พระเลยนะคะนี่ เลี่ยมกรอบยกซุ้มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะก็ ใครชื่นชอบนะคะสำหรับพระสมเด็จแบบนี้นะคะก็ทักเข้ามาได้นะคะ ไม่ทราบที่เลยนะคะต้องขอประทานอภัยนะเนื่องจากว่า เราเหมามานะคะก็มาใน บางท่านก็มีนะอย่างที่หนูเห็นนะคะเป็น พระสมเด็จ สายลุงเจ้าคุณนออะไรอย่างนี้หรือว่าพระสมเด็จสายวังนะแต่อันนี้หนูไม่ทราบที่ ต้องขอประทานอภัยนะคะ <coughs> รายการถัดมานะคะเป็นขุนแผนเคลือบนะคะพี่ หน้าพระดูเก่าๆลึกๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห พระสวยๆแบบนี้เลย รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พระกิ่งหลวงปู่ทวดนะคะ ฐาน เป็นบัวรอบนะคะ บัวรอบ ฐานเป็นลายเซ็นนะคะ ปี08นะเขย่าดังด้วยนะคะเขย่าดังหนูลองเขย่าแล้วนะนี่ เดี๋ยวเผื่อพี่ๆได้ยินนะคะ แล้วก็เรียมกรอบเงินยกซุ้มมาให้เป็นอย่างดีนะคะ นี่ให้ชมหน้าพระนะ สำหรับ หลวงปู่ทวดรายการนี้นะคะ นี่กลีบบัวเป็นกลีบๆเลยนะคะ พี่นะ แล้วก็กรอบเงินนะคะ สวยงาม รายการถัดมานะคะ เป็นพระพุทธชินราชหลวงปู่เผือกนะคะ หน้าพระลึกๆแบบนี้เลยนะคะ พี่นะพระผ่านการใช้งานนิดนึงนะคะ ก็จะมีสึกบ้างนะคะ แต่ว่าแท้ดูง่ายนะคะ พระพิมพ์ลึกๆแบบนี้นะคะ ฐานเป็นกลีบบัวชัดเจนนะคะ เลี่ยมกรอบมาเป็นอย่างดีนะคะ พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่นะ เรามาให้ชมด้านข้างกันบ้างนะคะ มิติด้านข้างนะ อย่างที่บอกนะคะ ฐานนะคะ เป็นกลีบบัวชัดเจนนะคะ นี่ ด้านหลังยันอักขระชัดเจนมากนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พี่นะ มาพร้อมกันเหงื่อกันน้ำนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันเหงื่อกันน้ำมาเป็นอย่างดีนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนพุทโธน้อยพิมพ์เล็กนะคะ หน้าพระลึกๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะ น้องต้องบอกก่อนนะคะว่าสวยงามนะ ยันนะคะ ชัดเจนมากนะคะ พระ เท่าที่ดูมานะคะ แม่ชีบุญเรือนองค์นี้สวยนะคะ สวย นี่ได้ให้ชมด้านข้างนะคะ ขอประทานอภัยนะคะ ปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะหลังยันยุ่งนะคะ พระคมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ยันชัดเจนนะคะลึกนะ นี่ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อทองสุขนะคะเหรียญหลวงพ่อทองสุขด้านหลังพ่อข้างนะคะ พระเก่าๆนะคะนี่ดูเดิมๆเลยนะคะพี่นะดูเก่านะคะมีเสน่ห์มีมนต์ขลังนะคะมีพ่อข้างด้วยนะคะด้านหลังนะ นี่ มีตะกรุดมาด้วยนะคะ ขี้ตะกันนะคะยังเต็มซอกองค์พระอยู่เลยนะขี้ตะกันสนิมเขียวนะคะ แล้วก็ตรงห่วงนะคะก็จะมีคราบปิ้นนะคะแล้วก็ด้านขอบข้างนะคะมีคราบปิ้นขึ้นมาด้วยนะสวยงาม รายการถัดมานะคะเป็นพระ สมเด็จนะคะวัดระฆังนะคะพิมพ์ใหญ่นะมาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ เม็ดแร่มวลสารสวยๆแบบนี้เลยนะคะหนูยังมีพระสมเด็จสวยๆอีกเยอะนะคะพรุ่งนี้หนูจะลงพระสมเด็จนะ ก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าหนูจะเน้นพระสมเด็จนะคะช่องหนูนะ แต่เป็นพระสมเด็จ สวยๆนะคะพี่นะ เนื่องจากว่าราคา400-500ลูกค้าไม่ชอบนะคะช่องหนูเนี่ยแปลกจังไม่ชอบราคาเบาๆนะ ก็ชอบแหละแต่อาจจะไม่ถูกใจนะคะราคาเบาๆใครก็ต้องชอบนะแต่ส่วนใหญ่นะหนูขายได้เป็น พระหลักพันนะคะพระสมเด็จหลักพันนะสวยๆแต่ยอมรับว่าพระสมเด็จหนูเนี่ยสวยจริงอันนี้ลูกค้าชื่นชอบนะคะส่วนใหญ่นะก็ปิดกันมาหลายรายการนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูเม็ดแร่นะคะ ถักด้วยลวดนะคะป้องกันด้วยลวดนะ กันหน้าพระด้วยลวดนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อจันทร์นะคะเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะคะนี่ หน้าพระลึกๆคมๆนะคะใบหูตาจมูกปากนะคะชัดเจนนะคะลวดลายนิ้วมือจีวรนะคะลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะ ดูนะคะนี่ ด้านข้างเหรียญนะคะเราจะเห็นรอยประกบนะคะชัดเจนนะแล้วก็ตรงห่วงยังมีคราบเก่าๆอยู่เลยนะคะเนี่ยถ้าเขี่ยนะเอาไม้หรือเหล็กเขี่ยก็หลุดออกมาเลยนะคะ เราเก็บไว้นะโอ้โหยันอักขระด้านหลังชัดเจนมากนะคะพระรายการนี้สวยนะคะพี่นะใครสนใจทักไลน์นะคะเบอร์โทรเดี๋ยวหนูทิ้งไว้ตรงหน้าช่องนะเดี๋ยวหนูพิมพ์ไว้ตรงหน้าช่องด้วยนะคะแล้วหนูก็จะเอากระดาษนะคะช่องทางการติดต่อนะหนูบอกตรงนะของหนูพิมพ์ง่ายมากๆเลยเขียนเลยนะไม่ต้องพิมพ์นะเคยมีที่พิมพ์หาไม่เจอแล้วนะเขียนเลยเอาง่ายๆเลยนะถัดมานะคะเป็นพระหลวงพ่อพรหมนะคะวัดช่องแค ลวดลายนิ้วมือจีวรสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าพระนะคะลวดลายจีวรคมนะคะพี่นะสวยงามนะคะสำหรับรายการหลวงพ่อพรหมรายการนี้นะคะใครศรัทธาหลวงพ่อพรหมนะคะพี่นะด้านข้างนะโอ้โห เราจะเห็นเส้นนะคะอย่างชัดเจนนะคะ นี่นะ หน้าพระก็สวยคมลึกนะคะถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อลานะคะวัดโพสีนะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพระรายการนี้นะคะเป็นปี 2468 นะคะโอ้โหพระเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเหรียญเนี่ยหนูจะได้มาเยอะนะ ถ้าเวลาไปกับคุณเบสก็จะแบ่งกันเหรียญมาทางนี้ซะเยอะนะคะเหรียญนะ เขาเน้นหลวงพ่อเงินนะคะหนูก็จะเน้นเหรียญนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าช่องหนูเนี่ยลูกค้า เหรียญเยอะนะคะต้องแจ้งตรงนี้นะ โอ้โห นี่พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่ามากนะคะเก่ามากนะดู หน้าพระเก่าๆผ่านการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะคะดอก ส่วนขอบข้างนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะน่าจะเป็นขอบกระบอกนะ นี่ โอ้โห สวยนะคะดูเก่าคลาสสิกนะรายการถัดมานะคะเป็นพระหลวงพ่อเดิมงาแกะนะคะเป็นปีนักษัตรนะคะหลังเป็นปีมะโรงนะคะปีมะโรงนะ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ เปิดหน้าปิดหลังนะคะเปิดหน้าปิดหลังนะต้องขอประทานอภัยหนูขออนุญาตพลิกนิดนึงนะคะด้านหน้าจะเปิดนะคะจะเปิดนะ นี่ งานแกะของพ่อเดิมรายการนี้สวยงาม เลี่ยมกรอบมาแล้วอย่างดีนะคะเป็นปีนักษัตรนะคะปีมะโรงนะคะ นี่งานแกะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพิมพ์ลึกนะ รายการถัดมานะคะเป็นพระลีลานะคะยอดอัศ รอด ขอโทษนะคะ ยอดอัฏฐารสนะคะเป็นเนื้อชินเงินนะคะ พระเนื้อชินเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะเลี่ยมกรอบมาให้แล้วนะคะพระผ่านการใช้งานเล็กน้อยนะคะพี่นะก็ตรงจมูกกับปากนะคะนิดนึงนะคะสึกนิดนึงนะแต่ว่าส่วนอื่นตาจมูกปากนะคะลวดลายนะยังคมชัดลึกนะคะ เลี่ยมกรอบมาแล้วนะคะ กรอบด้านข้างนะแล้วก็ยันอักขระนะคะที่พี่ๆเห็นนะคะก็จะชัดเจนนะคะผิวเหรียญนะคะเรียบตึงนะคะนี่ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการถัดมานะคะสองรายการสุดท้ายนี่สวยงามมากนะคะเป็นพระพุทธโสธรนะคะพี่นะ นี่เลี่ยมกรอบเงินแท้นะคะ ในองค์พระนะคะเป็นเงินทองนาคนะคะหน้าพระ คมลึกสวยนะคะพี่นะดูนี่หนูชมให้ชมนะคะ ประวัติศาสตร์นะคะตำรวจ กรมตำรวจ 80 ปีนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยบอกเลยว่าเลี่ยมเงินนะคะ พี่นะใครเอาไปให้ลูกหลานนะคะ แขวนนะไม่ผิดหวังนะคะ เนื่องจากว่าเป็นกรอบเล็กๆนะคะ ผู้หญิงก็ได้เด็กก็ได้นะคะ หรือตัวเป็นเราเองก็ได้นะคะ ตัวผู้ใหญ่ผู้ชายนะ สวยๆเลี่ยมกรอบเงินแท้นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะ เป็นเบี้ยแก้นะคะ หลวงปู่รอดนะคะ หุ้มมาด้วยทองคำนะคะ ลง มีรอยจานนะคะ มีรอยจานนะ ไม่ใช่ลงยันนะคะ มีรอยจานนะคะ ทั่วองค์เลยนะคะ หุ้มด้วยทองคำนะคะพี่นะ น่าเก็บนะคะ อีกรายการหนึ่งเราจะเห็นรอยจานนะคะ เห็นได้ทั่วองค์เลยนะคะ ชัดเจนนะ มองได้ด้วยตาเปล่า ใครชอบรายการไหนก็ทักทายนะคะ เข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะท้ายคลิปนะคะหนูให้ชมช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์นะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยเบอร์โทรแล้วก็ ID 095-4678770 นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ใครสนใจรายการไหนก็โทรเข้ามาแวะทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามราคานะคะ สวัสดีค่ะ